ครับผม R O โอภาสนะครับผมตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าแผนกสรรหาและพัฒนาบุคลากรของกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองหรือว่าน้ำตาลลินครับ
ครับ ครับ คุณโอภาสใช้ระบบงานของ JOBTOPGUN มานานหรือยังครับ
จริงๆโอใช้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 5 ปีแล้วครับ ก็เห็นการพัฒนาของ JobTopGun ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน search พวกโมดูลการรับสมัครงานการทำแผนภูมิก้างปลาเพื่อให้เราได้สามารถจัดตัว
ครับ ครับ
match กับ candidate กับตัวตำแหน่งงานเนี่ยให้เหมาะสมแล้วก็เป็นในส่วนของ roadmap ไปให้เห็นตัว story ของตัว candidate ประมาณนี้ครับ
แล้วในส่วนของ
นะครับ
webinar Search Challenge นี่เข้ามากี่ครั้งแล้วครับคุณโอ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วครับผม
อ๋อครั้งที่4แล้ว
ครั้งที่ 4 แล้ว
ครับ
น่าจะ
รู้สึกไงบ้าง
เป็น
<laughs> กับการเข้ามา4ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ
ก็เอารู้สึกว่าจากที่คุณป๊อปคุณบอลได้แชร์ให้ฟังพวกนี้ครับหรือว่าสาธิตการทำให้ดูเนี่ยเราเห็นภาพมากขึ้น
ครับ
เราปรับไปใช้มากขึ้น
ครับ
หรือว่าจะเป็นไอเดียจากเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ในแต่ละตำแหน่งงานที่เราอาจจะมีความใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็สามารถที่จะนำไป apply หรือว่า adapt ใช้กับตำแหน่งงานของเราได้นะครับก็ส่วนตัวเองโอเองก็ในเวลาที่มีตำแหน่งงานที่เร่งด่วนนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัว search ของ JobTopGun เนี่ยนะครับที่จะช่วยตอบโจทย์ ตัวต้นสังกัดเร่งมาเรา
ครับ
ก็รีบดำเนินการให้ก็คือประจับลง search ใส่ keyword ชื่อตำแหน่งที่ของระบบ JobTopGun ซึ่งที่โอใช้และถูกใจเนี่ยคือระบบจับ keyword
อืม
อืม
คือจะเป็นระบบจับที่เราไม่ต้องพิมพ์ทุก
ฮะ
keyword อาจจะมี suggest มาให้ละหนึ่งหรือว่า 2 keyword ใกล้เคียงกันอย่างเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนว่า
ครับ ครับ
job อื่นเวลา search HR ก็ต้องเป็น HR ภาษาอังกฤษจะไม่ได้ขึ้นว่าบุคคล
ครับ
แต่ของ TopGun เนี่ยก็คือทำให้เราได้หมดแล้ว
ครับ
ก็คือแค่พิมพ์แค่คำเดียวเดี๋ยว
ครับ
suggest มาจับคู่กันหมดเลย อันนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ
ครับ
ก็ทั้งในส่วนของ keyword แล้วก็เขาเรียกว่าตัว suggestion ไม่ว่าจะเป็น synonym ภาษาไทยภาษา
ใช่
ครับ
อังกฤษอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วของคุณโอ
ครับ
ใช่ครับ
สอบถามนิดนึงโดยปกติตำแหน่งประมาณไหนที่คุณโอมักจะมา search หรือ search บ่อยๆ
สาย IT ก็เป็นสายหลักหรือว่าจะเป็นพวกในส่วนของระดับ Top Management พวก Middle Level พวกแสน
ครับ
up โอก็ใช้
อืม
JobTopGun Search
ครับครับ
นะครับหรือจะเป็นพวก PD Product ตัว PM Product Manager หรือว่า Brand Manager พวกนี้ครับ TopGun ก็ค่อนข้างที่จะตรงในส่วนของ Candidate ที่เรามองหาอยู่ ก็จริงๆแล้วโอมองว่าตลาด
ครับ
Overall General
ครับ
JobTopGun มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่โอได้เห็นการที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ คือตำแหน่งเฉพาะทาง
อืม
อย่างเช่นพวก Engineer ที่เป็นเซลล์หรือว่าเป็นสาย IT ที่มีความเฉพาะทางมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
คือโอเห็นจำนวนเรซูเม่ในการ search แต่ละครั้งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งโอก็มองว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับ recruiter ทุกคนนะครับ
อืม ครับ อย่างนี้ในการเข้า webinar แต่ละครั้งใน4ครั้งนะครับลงครั้งนี้เป็นครั้งที่4ใช่ไหมครับคิดว่า
ครับผม
ได้เทคนิคอะไรที่แบบว่าบางทีก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้คิดถึงวิธีการนี้แต่พอเข้ามาแล้วเจอเทคนิคที่นำมา search กันในรายการบ้างหรือว่าได้คำแนะนำจากเพื่อนๆที่เข้ามาแชทบ้างอะไรเงี้ยมีเทคนิคไหนที่รู้สึกว่ามันน่าประทับใจแล้วรู้สึกว่าเอาไปใช้ได้ตลอดเลยอะไรเงี้ยครับเป็นเทคนิคไหนบ้างไหมครับ
ก็อาจจะเป็นศัพท์เฉพาะทางในบางตำแหน่งเนาะซึ่งโออาจจะไม่ได้รู้ลึกทุกรอบอย่างเมื่อกี้นี้เรื่องของปศุสัตว์คำว่านักส่งเสริมอะไรพวกนี้ครับคือธุรกิจของโอที่เป็นธุรกิจผลิตน้ำตาลเนี่ยก็มีใช้ว่านักส่งเสริมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมานั่งดูแล้วก็
อืม
adapt ใช้ว่าอ๋อ
ครับ
พวกนี้จะเป็นนักส่งเสริมหมดเลยเราอาจจะต้องมาเจาะลึกในบาง detail หรือว่าบางคณะที่จบอย่างในที่นี้เป็นสัตวแพทย์สัตวบาลของโออาจจะเป็นพวกเกษตรพวกพืชศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็นำมาปรับใช้ประยุกต์ได้อยู่ครับ
ครับ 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 มีตำแหน่งไหนที่หายากๆบ้างไหมครับคุณโอที่รู้สึกว่าพยายามหาแล้วยังไม่ได้เลยแต่สุดท้ายมาเจออยู่ในตัวของ
ครับ
JOBTOPGUN เนี่ยหลายท่านเลยอะไรเงี้ยตำแหน่งไหน
ครับก็จริงๆแล้วคงจะเป็นเรื่องของตำแหน่งทางไอทีพวก software develop หรือพวกโปรแกรมเมอร์เนาะซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันนี้เป็นการแข่งขันที่สูงมากการจะหาคนที่
ครับ ครับ
match กับเราเนี่ยถือเป็นเรื่องยากมากในสายไอทีตอนนี้ก็โอ
ครับ ครับ
search JobTopGun ล่าสุด 2-3 คนที่โอรับมา
ครับ
ซึ่งโอไม่ใช่เป็น software dev โดยตรงก็รู้สึกว่า 2-3 คนที่ได้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ
perform ดี
อืม
เพราะจากที่เราเคยหาตำแหน่งหนึ่งใช้เงินโพสต์ไปเรื่อยๆเว็บอื่นพวกนี้ครับใช้เงินไปหลายตังค์อยู่
ครับ
จนมาเจอล่าสุดนะครับเมื่อ2เดือนที่แล้วก็ search ครั้งเดียววันเดียวเนี่ยได้ candidate มา2ท่านก็รู้สึกว่าเราลด cost ได้เยอะเลย
ก็คือเป็นการ search จากของ JobTopGun เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคุณบอล
จริงๆอันนี้เป็นประเด็นที่ดีด้วยที่หลายท่านอาจจะไม่ได้นึกถึงเพราะว่าที่คุณโอพูดว่าบางตำแหน่งเช่น IT เนี่ยจริงๆหลายๆท่านทราบว่าการแข่งขันสูงคือบางทีเราโพสต์ไปเรื่อยๆก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะครับแล้วก็แต่
ครับ ครับ
Search เนี่ยจริงๆมันประหยัดเวลาจริงๆนะเพราะ
ครับ
ใช่ครับ
ว่า เรา Search กันอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าอย่างใน Search Challenge เราอาจจะ Search กันใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นงานสาธิตแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนำไปใช้ไม่น่าใช้เวลานาน
ครับ ใช่ช่วยได้เยอะเลย
นะครับ
แล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วบางท่านที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่ทราบนะครับในการ search เวลาใส่ keyword เข้าไปครับอย่างที่คุณโอ search อย่างเงี้ยคำ keyword ที่มันจะไปจับหรือไป match กันเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวของ Super Resume เท่านั้นนะครับตัวไฟล์ที่ candidate แนบเข้ามาเนี่ยระบบก็สามารถไป match ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับก็ในฐานะที่ต้องบอกว่าคุณโอใช้บริการ JobTopGun อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เคยเข้ามาฟังรายการเราแล้วก็นำเทคนิคไปใช้จริงอยากให้ทิ้งท้ายอาจจะเป็นคำแนะนำด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะเพิ่งเคยเข้ามาฟังแล้วอาจจะยังไม่ได้ไป
ครับ ครับ ครับ
search เองด้วยนะครับคุณโอมีอะไรทิ้งท้ายให้กับท่านอื่นไหมครับ
ครับ แนะนำ ครับผมเชิญครับ
คือจริงโอมองว่าเราเหมือนกับว่าเราวางแผนในการทำงานนะครับการที่เข้ามา
ครับ
Search Challenge อย่างเงี้ยคือโอมองว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะปฏิบัติงานจริงอย่างเราเคยอาจจะเห็นรูปภาพที่เรามีคนเขียนสี่เหลี่ยมที่มันเขียนยากมีแรงเสียดทานเยอะแต่โอมองว่าการที่เราใช้
ครับ ครับ
Search Challenge ตรงนี้ครับมาเข้า
ครับ
webinar เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เรารับหินให้มันเป็นทรงกลมก่อน
ครับ ครับ
แล้วเวลาเขียนทีเดียวเนี่ยมันไปได้ไกลและเร็วกว่า
ครับ
นะครับโอมองว่ามันเป็นในส่วนที่ได้เทคนิคเยอะ
ครับ
แม้ว่าเธอถ้าเกิดว่าใครงานยุ่งโอมองว่าบางครั้งอาจจะเปิดแล้วก็ดูผ่านๆฟังผ่านๆแล้วก็ทำงาน routine เราไปด้วยถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ว่างจริงๆโอมองว่ามันจะมีจุดเอ๊ะที่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
keyword นี้ผ่านหูเข้ามาอ่ะแวบไปดูหน่อยโอมองว่ามันได้ประโยชน์หรือถ้าเกิดว่ามีเวลา
ครับ ครับ
จริงๆที่เราแบ่งเวลา manage ได้ครับผมมองว่าการเข้ามาทุกครั้งมันได้เห็นอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่า JobTopGun ก็ไม่ได้หยุดพัฒนาเว็บเนาะก็ยังอัปเดตทุกอย่างให้มันเป็น user friendly ที่สุดอยู่แล้วโอก็มองว่าถ้าเกิดว่ามีจังหวะโอก็จะเข้ามาเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับผม
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนว่าถ้าเกิดมีเวลามีจังหวะอยากให้เข้ามาครับน่าจะร่นระยะเวลาในอนาคตไปได้เยอะเลย
ก็เป็นคำยืนยันจากผู้ใช้ระบบจริงเนาะแล้วก็เป็นผู้ที่เข้ามาร่วม webinar ของเรากันถึง4ครั้งแล้วด้วยกันนะครับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณคุณโอมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมแชร์กับเราในช่วงนี้นะครับ
ได้ครับยินดีครับผมขอบคุณคุณบอลคุณป๊อปครับ
ครับ
ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณโอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ